ไปฮื้อไปแห่ยังไง
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาชิมกาแฟร้านน้องพึ่งค่ะ ร้านนี้168
น้องหมวยได้อะไรอ่ะ
นี่ โกโก้168
วันนี้มากับใครคะ
โกโก้168 กับแฟนค่ะ
มาวันนี้ โว้ย
มากับแฟน แฟนทำงานอสมเหรอคะ
ใช่
เป็นอสมใช่ไหม
ตอนนี้จะมาตรวจยุงลายอยู่แถวปั๊มนะคะ
มียุงลายให้ตรวจไหมคะ ปักตัวละ100 บาทนะคะ ถ้ามียุงลาย วันนี้อสมลงมาเองเลยเด้ ลงมาเองเลย
นี่ค่ะ
สีขาว สีขาวคอจีนนะคะ ไหนขอดูหน่อยซิสีขาวคอจีน
นมชมพู
สีขาวคอจีน
ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ใส่แล้วดูดี
นี่ค่ะ ด้านหลังก็ปัก
น้องกินมาแล้วนั่นแหละพี่
วันนี้ใส่มากินกาแฟ ข้างหลังจะเป็นสีเขียวค่ะตัวนี้เนาะ จะมีอีกตัวหนึ่งหนุ่มเหนือ ตัวนี้จะเป็นสีขาวคอ
อันนี้มีกระเป๋า
อันนี้คอเชิ้ตนะคะ คอปกค่ะ มีกระเป๋าหน้าด้วยมีกระเป๋าหน้าด้วยเนาะ
คอปกค่ะ ด้านหลังก็เหมือนกัน
ด้านหลังอันนี้ปักสีฟ้าค่ะ ส่วนที่หนุ่มเหนือใส่อยู่ปักสีอะไรเนี่ยดูซิหันหลังหันหลัง
นี่ปักสีเขียวใช่ไหม
ค่ะ วันนี้มาอุดหนุนแม่ค้าคนสวยค่ะ Coffee 168ใช่ไหมคะ
เจ้า
Coffee 168 อยู่ที่ไหนเอ่ย
168เจ้าอยู่ในปั๊มPTค่ะ
โอ้ย ใครผ่านไปผ่านมาอำเภอปายเนาะ มาแวะชิมแวะลอง
แวะชิมกาแฟดูเบอร์มงคลให้ฟรีเจ้า
แวะ เบอร์มงคล
เบอร์โทรศัพท์จ้า
เอาเหรอคะ
มีดูดวงฟรีด้วยกะ
ดูดวงเจ้า
เอาเหรอ งั้นวันนี้เราก็ได้ดูดวงฟรีแล้วสิ
ปังมากใช่เลยค่ะเจ๊
อ๋อโอเค จัดไปจัดไปจัดเต็มเลย
จัดไปเลยค่ะ
หนุ่มเหนือร้อนแล้วเหรอ
เฮงๆปังๆกันไปเลย
นี่ค่ะใส่แบบนี้ได้
อ๋อใส่แบบเท่ๆได้
จะใส่ปล่อยอย่างนี้ก็ได้
โอเค